แต่วันนี้ขอให้เราเข้ามาที่พระที่นั่งแห่งพระคุณ ให้เราเข้ามาที่พระที่นั่งแห่งพระคุณของพระเจ้าด้วยกันนะคะ พระองค์ทรงผูกพันกับเรา ด้วยความรักมั่นคงของพระองค์ ทรงกระทำพันธสัญญา ว่าจะไม่ทรง ทอดทิ้ง ไม่ทรงละทิ้ง ด้วยความรักมั่นคงของพระองค์ ที่มีต่อเรา เราไม่ถูกทอดทิ้ง แม้เราอยู่ในโลกนี้ แต่พระองค์ไม่ได้ทอดทิ้งเราไว้ เพียงลำพัง พระองค์กลับทำสิ่งหนึ่ง คือเสด็จเข้ามา ประทับอยู่ภายในเรา โดยพระวิญญาณบริสุทธิ์ เพื่ออยู่กับเรา คอยช่วยเหลือเรา คอยนำทางชีวิตของเรา เป็นผู้ปลอบประโลม เป็นผู้ที่ช่วยกู้เรา อธิษฐานร่วมกับเรา รับฟัง ความทุกข์ใจของเรา และทรงอวยพรเรา พระองค์ทรงผูกพันกับเราด้วยความรักนิรันดร์ ไม่เป็นความจริง ว่าพระองค์ทรงละทิ้งเราไป ไม่เป็นความจริง ว่าชีวิตของเราจะตกต่ำ และย่ำแย่ ไม่เป็นความจริง ว่าเราไม่ใช่ลูกที่รัก และไม่เป็นความจริงว่าพระองค์ทรงปฏิเสธเรา ฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้า ฮาเลลูยา สรรเสริญพระเจ้า ข้าแต่พระเจ้า พระบิดา ลูกขอบพระคุณที่พระองค์ทรงยืนยันความจริงนี้ผ่านพระวิญญาณของพระองค์ ที่อยู่ภายในเราทุกคน ลูกขอบพระคุณที่พระองค์ทรงยืนยันกับเรา ว่าเราทั้งหลายเป็นลูกของพระองค์เป็นบุตรของพระองค์ และพระองค์ทรง อยู่เคียงข้างเรา ไม่ทรงละทิ้งเรา และทรงผูกพันกับเราด้วยความรักนิรันดร์ของพระองค์ เมื่อโลกนี้ ไม่ได้มีเพียงแค่เรากับเจ้าแห่งโลกนี้ แต่ทรงประทับอยู่ท่ามกลางลูกๆของพระองค์ที่เชื่อวางใจในองค์พระเยซู คือเรา ข้าพระองค์จึงไม่กลัวอีกต่อไป ข้าพระองค์จึงไม่กลัวเกรงอีกต่อไป เพราะผู้ที่อยู่ในข้าพเจ้า เป็นใหญ่กว่าผู้ที่อยู่ในโลกนี้ ข้าพเจ้าจึงเชื่อและมั่นใจว่า ทุกสิ่ง ที่ข้าพเจ้าเผชิญ พระองค์ผู้ทรงรักข้าพเจ้าด้วยความรักมั่นคง จะทรงต่อสู้แทนข้าพเจ้า แม้โลกนี้ไม่ใช่ที่ที่ ข้าพระองค์อยากอยู่ที่สุด แต่ข้าพระองค์สามารถอยู่ในโลกนี้ ด้วยสันติสุข มีความหวัง เพราะข้าพระองค์ไม่ได้ถูกทอดทิ้งให้อยู่เพียงลำพัง และไม่ว่าวันนี้ ศัตรูจะพยายามขัดขวางข้าพระองค์ พระเจ้าผู้ทรงรักข้าพเจ้า รักข้าพระองค์ด้วยความรักมั่นคง จะทรงต่อสู้ แทนข้าพระองค์ ฮาเลลูยา ขอบคุณพระเยซู ขอบคุณพระบิดา ขอบคุณพระวิญญาณบริสุทธิ์ ขอบพระคุณพระเจ้าสำหรับความรักมั่นคงของพระองค์ ขอบพระคุณพระเจ้าที่พระองค์ทรงดี เสมอ ทรงแสนดี และไม่ทรงเปลี่ยนแปลง ขอบพระคุณพระเจ้า ขอบพระคุณพระเยซู ขอบคุณพระบิดา พระองค์ทรงดีต่อข้าพระองค์ ไม่ได้ขึ้นอยู่กับความดีของข้าพระองค์ ไม่ใช่เพราะ ข้าพระองค์ดี จึงได้รับ ความรักจากพระองค์ แต่เพราะพระเจ้าทรงเป็นความรัก สิ่งที่พระองค์มอบให้กับเรา จึงเป็นความรัก ในพระทัยของพระองค์ ไม่มีความเกลียดชัง และพระองค์ทรงสร้างเรามา ด้วยฝีพระหัตถ์ ด้วยการเอาใจใส่ พระองค์สร้างเรา ตามแบบพระฉายของพระองค์ตามพระลักษณะของพระองค์ เราจึงสามารถพูดได้ มีความคิด มีจิตใจ ฟังได้ ได้ยินได้ มองเห็นได้ เพราะพระเจ้าทรงสร้างเรา ตามพระฉายของพระเจ้า ข้าพระองค์ทั้งหลาย จึงเป็นบุคคลที่มีคุณค่าในสายพระเนตรของพระเจ้า แม้ผีร้ายวิญญาณชั่ว พยายามโจมตี ข้าพระองค์ว่า ข้าพระองค์เป็นคนต่ำต้อย ไร้ค่า และไม่เป็นที่ต้องการของใคร เป็นคนที่ล้มเหลว แม้ผีมาร พยายาม ที่จะฟ้องความผิด ที่ข้าพระองค์เคยกระทำมาในอดีต แต่เพราะความรักมั่นคงของพระองค์ ทรงห่มเราด้วยความชอบธรรมของพระองค์ พระองค์ทรงเอาผ้าคลุมแห่งความชอบธรรมของพระองค์ ห่มเราไว้ และทรงสวมความชอบธรรมของพระองค์ให้กับเรา เราไม่ได้ชอบธรรมด้วยความดีของเรา เรากลายเป็นผู้ชอบธรรม โดยความชอบธรรมของพระองค์ เราทั้งหลายจึงโอ้อวดพระองค์ เราโอ้อวด ถึงความรักมั่นคงของพระองค์ ข้าพระองค์น้อมใจของข้าพระองค์ เป็นเครื่องสักการะบูชา แด่พระเจ้าในเช้าวันนี้ ขอบพระคุณพระเจ้าที่พระองค์ทรงเรียกเรามาเป็นบุตรของพระองค์ ขอบพระคุณพระเจ้าที่พระองค์ทรงรักเราแม้เราไม่สมบูรณ์ ขอบพระคุณพระเจ้า ที่พระองค์ทรงห่มเราด้วยความชอบธรรม ทรงชำระ และให้อภัยความบาปของเรา ข้าพระองค์ ขอตัดสินใจ ในทุกๆวัน ว่าจะขอเดินติดตามพระองค์ เป็นลูก ที่เชื่อฟัง และจะไม่สงสัย ในความรัก ของพระองค์ จะไม่เชื่อคำโกหกหลอกลวง ที่บอกว่า พระเจ้าทรงละทิ้งเราไป จะไม่เชื่อคำโกหก ที่บอกว่าเราไม่ดีพอ สำหรับพระเจ้า เราไม่สมควร ที่จะนมัสการพระเจ้าเราไม่สมควร ที่จะอยู่ใกล้หรือปฏิบัติพระเจ้า เพราะพระวิญญาณทรงสำแดง แก่วิญญาณของข้าพระองค์ว่า จงเข้ามาใกล้เรา ลูกที่รักของเราเอ๋ย เรารักเจ้า และเรายอมรับเจ้า เป็นบุตรของเรา นี่คือถ้อยคำที่ ที่มีน้ำหนักมากกว่าคำโกหก ที่พยายามจะหลอกเราในความคิดของเรา ขอพี่น้องได้พูดตาม ข้าพเจ้านะ เอามือวางที่ ตัวท่านเอง แล้วพูดออกมาด้วยความ มั่นใจ พูดต่อพระเจ้า ลูกเป็นบุตรที่รัก ของพระเจ้า ลูกได้รับการยอมรับ จากพระเจ้า ลูกเป็นผู้ชอบธรรม ด้วยความชอบธรรมของพระองค์ และลูกสามารถ ที่จะปรนนิบัติรับใช้พระองค์ ขอบคุณพระเจ้า สำหรับความรักมั่นคงของพระองค์ ที่มีต่อชีวิตของเรา ขอบพระคุณและสรรเสริญพระองค์ ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า เอเมน